นี่ พี่จะไปซื้อของใช่มั้ย น้องฝากซื้อเค้กหน่อย และอย่าไปดูดบุหรี่อีกนะ
ไม่ต้องห่วงพี่เลิกมานานแล้วพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับมา นี่ พ่อ พ่อจะไปจริงๆเหรอ จะไม่พาพวกผมไปเหรอ ไม่ได้ลูก พ่อกับแม่แค่จะออกทะเลแป๊บเดียวเอง งั้นฝากดูแลน้องเขาแทนพ่อแม่หน่อยนะ เดี๋ยวพ่อแม่ก็กลับมา ก็ได้ครับผมจะรอนะ สุดท้ายก็โกหกกันทีนะ
อย่าผลีผลามนะเว้ย
มันทำอะไรของมันวะ มันคิดว่าตัวเองฟังฤดูร้อนหรือเป็นพระเอกเอ็มวีหรือยังไงกัน ไม่แสบตาหรือยังไงอะ เออจำไว้นะมึง ฉันก็ไม่ให้กูเปลี่ยน คนเพิ่งเลิกงานแท้ๆ ถ้ากูโดนจับได้นะกูโดนไล่ออก มึงจะรับผิดชอบยังไง
เออเถอะน่าปล้นบ้านนี้เสร็จเราก็รวยแล้ว
เชี่ยกูฉลาดอะปล้นบ้านคนจนแล้วคิดว่าตัวเองจะรวยอะสุดยอด
ชั้นล่างไม่มีใคร ค่อยๆตามมาแล้วกัน อือหือ วิ่งขนาดนี้ เจ้าของบ้านคงไม่รู้หรอก โอ้
ไม่มีอะไรเลย จนชิบหายเลยว่ะ
งั้นไปอีกชั้นเถอะ แต่มึงอย่าวิ่งนะ ย้ำว่าอย่าวิ่ง
เออกูรู้
เฮ้ย กูถามจริง
กูเจอเด็กว่ะคิดเหมือนกูมาบีหนึ่ง
อืม เงินก้อนโตเลยนะเนี่ย แต่กูไม่รู้นะว่ากูคิดเหมือนมึงไหม กูรู้แค่ว่ากูมีแผนแล้ว
พี่กลับมาแล้วน้อง เฮ้ย พวกนายเป็นใครอ่ะเข้ามาในบ้านได้ไงอ่ะ
ก็มึงไม่ล็อกประตูเองนี่หว่า เฮ้ยหนู เลิกเล่นกับไอ้เด็กนั่นก่อนเฮ้ย เดี๋ยวเด็กก็กลัวจนฉี่ราดออกมาหรอก ฉันต้องการเงินจำนวนหนึ่งกล่อง ฉันให้เวลาแกแค่2 วัน แลกกับการปล่อยตัวไอ้เด็กนี่
ได้เดี๋ยวฉันหาให้ อ่ะครบตามจำนวนแล้วลองเปิดดู
อืมครบตามจำนวนตามข้อตกลง น้องนายอยู่ในกล่อง ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดฉันจะเอาไปลอยทะเลแล้วเชียว เสียดายจัง หนีดิว่ารออะไรอ่ะ ได้เงินแล้วเว้ย
เนี่ยพากูมาทางตัน กูจะบ้าผ่านมาหอกอะไรวะ
เงียบไปเถอะมึงอ่ะ เตรียมสู้เถอะ ถ้างั้นเราจะตายนะคู่นะ
สุดยอดสุดยอด หนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสปลางตาย อีกหนึ่งคนก็ตายคาที่ขณะต่อสู้ แกก็สู้เก่งดีนี่ สนใจมาอยู่กองทัพเรือกับฉันไหม กลับไปบ้านแกก็คงไม่มีความหมายอะไรหรอก
มีบุหรี่สักมวนไหม
มีสิ ดูดบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม
พูดทุกคำแต่ทำไม่ได้